แต่อันอื่นมันบอกว่าให้เราของเราดีหมดอะ ดีหมดทุกอย่างมันไม่ผิดอะไร คุณจันจิ เจ้าแต่งตัวสวยแต่เช้าเลยวันเนี้ย หรือวันไหน <laughs> ฉันจำได้บอก สวัสดีจ้าคุณยายนุ่น เกษตรบ้านทุ่งนะคะ เป็นยังไงอากาศดีเขาได้กินผึ้งกินมิ้มเลยไม่ร้อน
ไม่ เยอะ
<laughs> คุณสมพานกินอยู่คนเดียวเนี่ย เสียดายเอามิ้มไปจ้า ขอบใจจ้าน้องกัญญา พี่บัวก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละ ไม่เป็นไรจ้า ไม่มีเวลาเด้อพี่น้อง มันมีการฉาบปูนฉาบผสมปูนยังไงยังไง ไอ้บัว เนี่ย นี่ผัด อันนี้เต้าหู้ทอด ใส่อันนี้ด้วยเนี่ย เอาเนี่ย มีสองก้อนเนี่ย ทักทายรอบห้องค่ะ น้องคนดีคนดี ทักทายรอบห้องนะคะ เนี่ย ไปบ้านช่างใหญ่นู่นน่ะ ไม่พี่มันไม่โผล่ตรงนี้อ่ะ ไปแต่บ้านช่างใหญ่กันนะพี่ เอาช่างข้าวกับปลามาพอดีเลย ก็เลยซื้อกับข้าวกับปลามาพร้อมก็เลย สวัสดีจ้า คุณน้องสาวลาพาเพลิน สวัสดีจ้า คุณสุพจน์ สวัสดีพี่ทัศนีด้วยนะคะ พี่ทัศนี ผิดอีตรงนี้เนี่ยแม่ว่าเนาะ
แชร์ไปให้เขาดูเรื่อยๆเลย
อย่าไม่ได้ขอความช่วย
บางอย่างเกียร์ใส่เกียร์ใส่
กระบาลมันเขาใส่แล้วแต่กระจกหนาบางเปล่า
หนา 6 มิล
หนา 6 มิล มันสองสามอย่างนี้แหละ ที่พี่สงสัย
ใส่หมดยาเหรอ
หาความผิดไม่มี อาจจะคลิปค่ะพี่ โอ้ อาจจะเป็นคลิปนี่แหละ พี่โพสต์คลิปไป สวัสดีจ้าคุณพ่อประทีปที่มาไปบัวก็เลยเวลามาครึ่งชั่วโมงเนาะ มาจากหน้างานก็เลยมาช้าหน่อย แล้วคุณน้องตีกันเนาะ ก็มีคนนึงทาหน้าใหญ่ๆไป อีกคนนึงก็คอยเก็บมุม เก็บรายละเอียด สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า น้องคนดีจ้า คุณแม่สมพาน สวัสดีน้องคนดีจ๋าเด้อ พิมพ์มาเป็นสีแดงอย่างนั้นน่ะ แปลกใจบ่ หรือว่าโพสต์บ่อย โพสต์ถี่เกินไปหรือยังไง มันผิดเพราะกุศลค้ำชู หนุนนำให้ไปเจอแต่สิ่งดีๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้เจอแต่กัลยาณมิตรนะจ๊ะ ทำเป็นยังไงอากาศดีเขาได้กินผึ้งกินมิ้มเลยไม่ร้อน
เยอะ
<laughs> คุณสมพานกินอยู่คนเดียวเนี่ย เสียดายเอามิ้มไป สบาย มีอากาศเปลี่ยนแปลง อย่าอากาศร้อนอากาศหนาวเนาะ น้องคนดีก็กินอะไร การสร้างรายได้ตัว สีแดงๆ เนาะ แม่ไปดูเพื่อนเยอะหรือเปล่า หรือยังไงไม่รู้ หรือว่าพิมพ์เพื่อนเยอะก็ไม่รู้น้องคนดี งานมาถ่ายนั่นถ่ายนี่ พี่ๆ น้องๆ บัวไม่ได้ขึ้น เพิ่งมาถึงห้อง กลับมาจากหน้างานแล้วก็แวะไปซื้อกับข้าวกับปลามา ซื้อข้าวต้ม ซื้อมา ซื้อแกงแกะมาอย่างเดียว
อยู่ไหนนะ
ผัดกะเพราหมู <laughs> พี่น้อง ซื้อแกงแกะอย่างเดียวเลยค่ะ วันเนี้ยไม่ได้ทำเลย <coughs> อะไร เจออันคอนกรีตอีกชั้นหนึ่งอะ สมัยก่อนนะเขาเทพื้นถนน <coughs> พี่ก็หาความสาเหตุก็ไม่มี พี่ก็ไปคอมเมนต์เพื่อนรัวๆ หรือเปล่า หรือว่าพี่ไปโพสต์คลิปติดๆ กัน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า น้องคนดีจ้า คุณแม่สมพาน สวัสดีน้องคนดีจ๋าเด้อ แชร์ไปให้คนนู้นคนนี้เด้ แชร์ไปสองครั้งสามครั้งเนี่ย พี่เด้อจ้า เออ ต้องเข้าไปดูนี่แหละ อ้าว หนูแค่นี้ก่อน เราเลย คุณสมพานโพสต์อะไรเลย แต่โฆษณาเข้าโพสต์อื่นๆ เนาะ แต่โพสต์อันนึงอ่ะ คุณสมพานก็ต้องไปลบ แต่เขาเขียนขึ้นอ่ะ มันมีสีแดง สร้างรายได้นั่นน่ะ เขาบอกว่าคุณผิด <coughs> คุณไปดูเนื้อ อีวันนี้ก็ไม่เห็นดวงตาตัวเอง <laughs> เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เนาะ พี่โดนจำกัดการสร้างรายได้ แต่ไปดูในเครื่องมือ
อย่าไปฉุกมั่ว
ชาไทย <laughs> ชาไทย ของช่างใหญ่
8 โมง
นี่เขาเรียกผักอะไรมากินกับข้าวต้ม พี่บัวมากินกับข้าวต้ม ข้าวต้ม ซื้อข้าวต้มมากินกับ เป็นบนสุดนู่นนะ มันจะบอกว่า คุณไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เนื้อหาให้คุณเข้าไปดู ทำไมอันนี้ไม่เอาไว้ตัวเองกันเนี่ย ไม่เจอ นำ น่าจะเป็นที่ระบบ ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย ของยายเป็นอย่างเงี้ย อันนี้มันก็ ไง มาให้เพื่อนๆดูได้ปะ ทักทาย เช่นกันจ้า น้องกัญญา น้องกัญญาก็ทักทายคุณสมภารจ้า เป็นกับนะว่าแล้ว ต้องเว้นระยะดูเพื่อนเด้อน้อง ไปดูไลน์ก็ไม่ดี ของแม่ก็โดนจำกัด มั้ง ฉันว่าถ้ามันดำๆนะ ฉันบอกว่ามันดำอยู่ช่องนึง ของคุณสมภารต้องไปลบ มันขึ้น ข้าวต้มมา นี่เขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย เขาเรียกผักอะไรเนี่ย เขาผัดเนี่ย กินกับข้าวต้มเนี่ย ใช่ จะมากินข้าวกันเด้อวันเนี้ย มากินข้าวเด้อ กินข้าวด้วยกัน อากาศร้อนมามากค่ะ แม่นแล้ว น้องคนดีอากาศร้อนมาก น้องคนดีก็ไม่ค่อย นานๆได้ทำทีนึง พี่น้อง พี่น้อง หรือยังเลยแล้วล่ะเนาะ ขอตัวก่อนนะคะ แม่ไปบ้านเพื่อนต่อจ้า จ้า สวัสดีทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ หรือยังเลยแล้วล่ะเนาะ ขอตัวก่อนนะคะ แม่ไปบ้านเพื่อนต่อจ้า จ้า สวัสดีทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ กัน นี่ก็ไปเก็บงาน เก็บจับเสียมจับอะไรเลาะๆที่มันเหลืออยู่ตรงที่หน้าบ้านเขา ให้พี่บวยเด้อวันนี้ ขอให้ทุกคนปังๆทุกคนนะคะ ให้คลิปไหนลงไปก็ขอให้โฆษณาเข้าทุกคลิป ข้าวขาวข้าวแดง อร่อยหน่อย โอ้ กับข้าวเยอะกว่าวันเนี้ย พี่น้องเอ้ย พิมพ์ถามกันได้นะคะ ถามกันได้นะจ๊ะ ทักทายกันได้นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คุณสุพจน์ก็สวัสดีน้องกัญญาด้วยนะจ๊ะ น้องกัญญา คุณสุพจน์ทักทายน้องกัญญาด้วยนะจ๊ะ คุณสมภารก็ทักทาย คุณสมภารโพสต์อะไรเลย แต่โฆษณาเข้าโพสต์อื่นๆ เนาะ แต่โพสต์อันนึงอ่ะ คุณสมภารก็ต้องไปลบ สวัสดีจ้าคุณพ่อประทีป ที่มาไปบัวก็เลยเวลามาครึ่งชั่วโมงเนาะ มาจากหน้างานก็เลยมาช้าหน่อย แล้วคุณน้องทัวร์ไม่ได้ขึ้น เพิ่งมาถึงห้อง กลับมาจากหน้างานแล้วก็แวะไปซื้อกับข้าวกับปลามา ซื้อข้าวต้ม กำลังใจให้นะครับ ทักทายเช่นกันจ้า คุณสมภารทักทายน้องกัญญาเช่นกันจ้า วันนี้พี่บัวไม่พา วินาทีเนาะ ก็จะถึงเวลา ก็เอานี่ไป ค่อยๆเป็นค่อย น้องบัว สวัสดีค่ะพี่ทัศนี ขอบคุณค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้น้องสาวเด้อ ขอบคุณทุกๆคน ทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ทุกคลิปนะจ๊ะทุกคน ขอให้เหรียญไหลเข้ามาไหลเข้ามานะคะ ทุกคน
ใส่
พี่บวยเนี่ย มันก็ขนมถ้วย ขนมครก มีแกงผัดปลาหมึกแล้วก็อะไร ข้าวหมูกรอบ แล้วใส่ไข่ด้วย โอ้ย อร่อยนะจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า น้องคนดีจ้า คุณแม่สมพาน สวัสดีน้องคนดีจ๋าเด้อ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ายาย ทำอะไรกิน ไปซื้อข้าวต้มมา กับต้มจืด มาหรือยังเลยแล้วล่ะเนาะ ขอตัวก่อนนะคะแม่ ไปบ้านเพื่อนต่อจ้า จ้า สวัสดีทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ พี่ทัศนี คุณเนี่ย